สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศการปล่อยนะครับ โอ้แดดออกมาแล้วนะพี่น้อง อยู่ที่ฝูงวัวของเสี่ยบูนนะครับ อยู่ที่ตลาดท่าปลานะครับเขื่อนป่าสักนะครับทางอำเภอท่าหลวงนะพี่น้อง เส้นมงคอมไปท่าหลวงนะครับ กำลังจะปล่อยนะพี่น้อง ฝนตกนะครับเมื่อคืนนี้ เลี้ยงผู้เดียวนะครับช่วงนี้ ว่าสองร้อยตัวเลี้ยงผู้เดียวนะครับพี่น้อง พื้นที่มันกว้างนะครับแล้วก็ เข้าไม่หยังเพิ่นก็เกี่ยวเบิดแล้วนะพี่น้อง งัวอ้วนสมบูรณ์ดีนะครับมีแต่ตัวหนาๆลึกๆนะครับ มามา <coughs> ฝนตกนะครับเมื่อคืนม่อมแม่มเลยนะครับพี่น้อง ถือว่าห่างหายกันไปโดนนะครับกับบรรยากาศ จังซี่นะครับของช่องบ่าวม็อบนะครับก็ขออภัยนะครับพี่น้อง <laughs> มีเงินค่าน้ำมันก็มานะครับพี่น้อง YouTube บ่คือเก่านะครับแล้วก็ผมถ่ายผมก็ บ่ได้เรียกร้องหยังนะครับพี่น้อง แต่สิให้บ่ให้นะครับแต่ว่าคันสิจ้างไปถ่ายก็ไปได้นะครับพี่น้อง ก็มีนะครับ คันถ่าย โปรโมทธรรมดา ก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องคันซื้อขายก็ มี ค่าถ่ายทำนะครับ ผู้ใดสนใจ ติดต่อนะครับพี่น้องอยากไปโปรโมทไปถ่าย ให้นะครับซื้อขายอยากซื้ออยากขายหรือจะขายนะครับติดต่อมาได้นะพี่น้อง เพราะว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายนะครับในการเดินทางในการ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับค่าเน็ตค่าคลิปค่ากินค่าอยู่นะครับพี่น้อง เพราะว่า YouTube ซุมื้อนี้บ่คือเก่าแล้วนะพี่น้อง พอช่องใหญ่ขึ้นก็บ่ค่อยโปรโมทนะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง หญ้าดีนะพี่น้อง ปล่อยออกคอกแล้วบ่แม่นหน่อยๆนะครับงัว สองร้อยกว่าตัวนะครับพี่น้องอยู่ในคอกนี่หน่อยนะครับ มีงัวเป็นสัตว์นะครับพี่น้องนี่โคมกันอยู่นี่นะครับ ตัวผู้กำลังไล่ทับอยู่นะครับ ไปไป ไป ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับ เฮ็ดได้ตั้งแต่อายุห้ามื้อขึ้นไปนะครับบ่เกินสี่สิบห้ามื้อนะครับพี่น้อง แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบด้านหลังนะครับไป ขวดขนาดสามสิบมิลลิลิตรนะครับ ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับพี่น้อง ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับเงินโอนเก็บปลายทางค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะครับ ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสามร้อยกิโลนะพี่น้องใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายใน เห็บเหากาเกลื่อนเหลือบไล่นะครับ งัวทองอ่อนทองแก่นะครับงัวน้อยอายุยี่สิบมื้อขึ้นไปใส่ได้นะครับพี่น้องเทราดหลังเลยนะครับ ยาจะซึมเข้าผิวหนังเองนะครับพี่น้อง ไอ เห็บเหานี่ สามสี่มื้อนะพี่น้องล้นถิ่มเบิดนะครับ ไปแล้วนะพี่น้อง แล้วก็มียาไล่แมลงนะครับดอมานะพี่น้อง ขวดขนาดร้อยซีซีนะครับ ผสมน้ำนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อสี่นะครับ ขวดละร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่น้องเงินโอนส่งฟรีนะครับเก็บปลายทางกับมีค่าส่งนะครับ ห้าสิบบาทหรือสั่งพร้อมกับยาถ่ายพยาธินะพี่น้องก็คิดค่าส่งเทียเดียวร่วมกันไปเลยนะครับ อันนี้จะย้อนแสงจักหน่อยนะพี่น้อง อึ๊บ ย้อนแสงนะพี่น้อง อึบอึบ โอ้ให้เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง เป็นทงไฮ่ทงหน้านะครับ เกี่ยวข้าวออกเบิดแล้วนะครับช่วงนี้ หม่องเลี้ยงก็จะกว้างเด้นะครับพี่น้อง อ๋อ บ่ได้ไปลัดไปหยังมันยากนะครับ หญ้าดีนะครับพี่น้อง และหน้าฝนก็จะ เรื่องแมลงนะครับ แมลงหลายนี่บ่ได้นอนนี่ก็ บ่อ้วนเลยนะครับพี่น้องจอย หญ้าดีแต่ก็บ่อ้วนนะครับ น้ำเต็มไหนานะพี่น้อง ฝนตกนะครับ งัวก็จะจังซี่ละนะครับพี่น้องปล่อยปุ๊บก็จะย่าง บ่ค่อยกินนะพี่น้อง ย่างจนสุดก่อนนะครับใครสิกลับมากินนะครับ กินน้ำกินหยังก็กินน้ำไร่นานี่แหละนะครับพี่น้อง น้ำขังน้ำหงนะครับ ไปนะพี่น้องปล่อยแล้วก็ย่างอย่างเดียวนะครับ ย่างไปจนหุละสุดแล้วก็ย่างขึ้นมานะพี่น้องกินขึ้นมาเรื่อยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ไปแล้วนะพี่น้อง เลี้ยงผู้เดียวนะครับช่วงนี้ สบายเลยนะครับ เดี๋ยวตัวสุดท้ายนะพี่น้อง ห้องหาลูกบ่นะพี่น้อง ลองหาลูกเหรอครับพี่ อ๋อ นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะครับ
เดินไปก็ฝูงก่อนแม่ไม่รู้ว่าลูกไปแล้วไง
อ๋อ ฝั่งนู้นก็ไม่มีข้าวมีอะไรแล้ว
ครับ ก็จะมีเราเลี้ยงได้ถึงประมาณนี้เพราะถัดไปมันเป็นวัวชาวบ้าน
อ๋อ มันก็กลับมาเองไหมครับ ถึง
ถึงเย็นๆมันจะกินออกมานี่ครับ
อ๋อ จะอยู่ข้ามฝั่งไปทางนู้นจะเยอะนะครับ ฝูงวัว
หลายฝูงเพราะที่ทางนู้นมันกว้างครับที่ทางนี้มันก็มีแค่เนี้ยมีแค่ที่เราเห็น
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวผมก็มาอยู่ก็ ไปอยู่ฝั่งนู้นมันเบียดกันไงมันเยอะ
ครับ
วัวมันเยอะ เราก็เลยว่าเราเหลือไม่เยอะแล้วก็มาอยู่อย่างนี้ก็พอแล้ว
อยู่ ครับ เวลาน้ำขึ้นนี่มาถึงนี่ไหมครับ
ถึงนี่ท่วมหมดเลย
อ๋อ
ที่เห็นเนี่ยท่วมไปถึงถนนที่เราวิ่งรถ
ครับ
ถึงขอบถนนเลย พื้นที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นน้ำหมดเลยครับ
อ๋อ แต่ไม่ข้ามถนนใช่ไหมครับ
ไม่ข้ามครับ
นี่นะครับ
หญ้าพอมีนะแต่น้ำฝนตกมาขังทีนี้มันก็ไม่ค่อยลงกินกัน
วัวจะไม่ชอบลุยน้ำนะครับ
ใช่ครับ
แต่ก็ยังดีที่ ยังมีข้างบนให้กินอยู่นะครับ
ใช่ พอข้างบนหมดจริงๆมันก็ต้องลง
ครับ
มันก็ต้องลงกิน ก็เหมือนแบ่งกันเป็นโซนๆกันไป ผมก็เลี้ยงทางนี้ชาวบ้านฝูงนี้ก็อยู่นี่
ครับ
ถัดไปก็มีอีกครับมีอีกสองฝูง
อ๋อ ต้องเห็นใจกันนะครับ
ครับก็แบ่งกันเลี้ยงไป
อาชีพเดียวกันนะครับ
ฝั่งโน้นเขาก็อยู่กันเป็นจุดเป็นจุดนั่นแหละ
ครับ
หลายฝูงก็อยู่เป็นจุดก็แบ่งกันเลี้ยงไป
แต่กว้างจริงนะครับ ลงไปข้างล่างนู้นนะครับ
ครับทางโน้นมันกว้าง
อยู่นี่ได้ถึง ประมาณเดือนไหนครับพี่
ปกติก็ประมาณ ตุลาครับ ประมาณต้นเดือนตุลา แต่ปีนี้น้ำมันน้อย มันน่าจะ อยู่ได้นานกว่าเก่า
ครับ
หรือน้ำจะเต็มหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยครับน้ำมันน้อย
ปีนี้นะครับ
ครับน้ำยังไม่ขึ้นเลย ปกติช่วงนี้จะเห็นเห็นพื้นขาวๆทางนู้นมาแล้ว
ครับ
จะเป็นน้ำแย่มาตามคลองตามอะไรมาเต็มแล้ว แต่ปีนี้น้ำในแม่น้ำยัง ยังน้อยอยู่เลย
ตรงพี่ศักดิ์อยู่ข้าง
ที่เราเห็นในเป็นแม่น้ำใช่ครับทางทางพี่ศักดิ์อยู่จะท่วมก่อน
ลึกๆยังไม่ขึ้นมาเลยนะครับ ครับ
ทางพี่ศักดิ์ยังไม่ท่วมเลย
งั้นก็น่าจะดูได้อีกเป็น
แต่อีกนานนะ
เดือน เดือนสองเดือนน่าจะได้ครับ
ใช่ต้องอยู่ที่ฝนว่าจะตก
ครับ
ยังไงตก ส่วนมากถ้าตกเขตทางเพชรบูรณ์เยอะเขาก็ น้ำมันลงมาทางนี้ไง
อ๋อ ครับ
ครับ
อ๋อ น้ำป่าสัก
ครับ
นะครับ
ทางโน้นตกมั่งทางนี้ตกมั่งรับกันไม่ไม่กี่วันก็เต็มครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันตกหนักๆแต่ปีนี้มันยังไม่มี ยังไม่มีแบบว่าหนักๆสามวัน
<laughs>
สองวันสามวันแบบหนักๆยังไม่มี
ตกติดต่อกันหนักๆกันนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าน้ำนี่จะเต็มฝั่งเพชรบูรณ์มันก็ต้องมี น้ำท่วมน้ำล้นคลองลงมาแล้วครับน้ำป่า
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ แต่ก็ ถือว่าดีนะครับสำหรับ คนที่เลี้ยงวัว
ใช่ก็เป็นเป็นผลดีกับเราเราก็อยู่อยู่ได้นานหน่อย
นะครับ ครับ ป่ะนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็เป็น บรรยากาศนะครับ พี่น้องมา ฝากนะครับ หายกันไปโดนนะพี่น้องบรรยากาศทั้งสี่นะครับ มันจืนมันแฉะนะพี่น้องมันเละ ย่างบ่ไหวนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสแห้งๆนะครับพี่น้อง ต้องรอลง พุละนะครับเขตลพบุรีนะครับ รอเกี่ยวเขาก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวลากันไปก่อนนะพี่น้องสวัสดีครับ